พระคาถาธัมมนิยามสูตร หรือที่เรียกในภาษาบาลีว่า ธัมมนิยามสูตร เป็นพระสูตรสำคัญในพระไตรปิฎก หมวดพระสุตตันตปิฎก และเป็นหนึ่งในพระสูตรที่กล่าวถึงหลักธรรมตามธรรมชาติ หรือธรรมจักรที่แน่นอนไม่ผันแปร ซึ่งถือว่าเป็นหลักแห่งกฎธรรมชาติทางพระพุทธศาสนา ชื่อเต็มของพระสูตรคือ ธัมมนิยามสูตร แปลว่า พระสูตรว่าด้วยธรรมที่แน่นอน ธรรมะที่เป็นกฎตายตัว ที่มาของพระคาถา พระคาถานี้ปรากฏในพระไตรปิฎก เล่มที่ สิบเก้า ข้อที่ สามสิบเจ็ด ในหมวดอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต พระพุทธองค์ตรัสไว้เพื่อแสดงถึงธรรมชาติของธรรมะที่ดำรงอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นหรือไม่ก็ตาม สาระสำคัญของพระคาถา พระสูตรนี้แสดงกฎของธรรมะที่แน่นอนว่า ธัมโมปฏิปันโน นิยตัมภวติ วินัยธัมมัง อันนตรัง ชานังปัตโตโหติ เมื่อบุคคลปฏิบัติตามธรรม ย่อมดำเนินไปสู่ความแน่นอน คือ มรรคผลนิพพาน หรือกล่าวให้เข้าใจง่ายคือ ธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายมีเหตุมีผล มีที่มา หากมีเหตุเช่น ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ย่อมมีผลตามธรรมคือ เข้าถึงธรรม เจริญในธรรม เป็นกฎแน่นอนไม่มีข้อยกเว้น เรียกว่า ธรรมนิยาม หรือกฎของธรรม ความสำคัญของธรรมนิยามสูตร หนึ่ง เป็นหลักยืนยันว่าพระธรรมมีอยู่จริง โดยไม่ต้องพึ่งการอุบัติของพระพุทธเจ้า สอง เป็นหลักแสดงว่าเหตุและผลในธรรมเป็นเรื่องตายตัวแน่นอน ไม่มีการลำเอียง ไม่มีการเลือกปฏิบัติ สาม ใช้อธิบายกฎแห่งกรรม และการบรรลุมรรคผลได้อย่างมั่นคง อรรถกถาอธิบาย โดยพระอรรถกถาจารย์ อธิบายว่า แม้ไม่มีพระพุทธเจ้า ธรรมก็ยังดำรงอยู่ แต่เมื่อมีพระพุทธเจ้า พระองค์เพียงเปิดเผยธรรมเหล่านี้ให้สัตว์โลกเข้าถึงเท่านั้น บทสรุปนะครับ พระคาถาธัมมนิยามสูตร เป็นเครื่องเตือนใจว่า ใครก็ตามที่ปฏิบัติตามธรรม ย่อมเข้าถึงผลของธรรม แน่นอนธรรมมีอยู่โดยธรรมชาติ ไม่ต้องรอพระพุทธเจ้า สิ่งทั้งหลายมีเหตุมีผล เป็นไปตามกฎของธรรม